You got
ทำแล้ว
ไหนคะอันไหนทำอีกคะ
I don't know if it's a good concept or not, but I wanted to
อันนี้เรื่องอะไรคะ
นี่อันนี้
run it by you.
อ๋อ อันนี้คือวาดอะไรคะ
อันนี้การบ้าน
การบ้านนะคะ โอเค
ทำการบ้าน
ค่ะ มาเดี๋ยวคุณครูตรวจให้นะคะ
ตรวจอันนี้ค่ะ
ไหนคะการบ้าน
นี่ค่ะดี
โอเค มาคุณครูตรวจให้
Street. Thinking you and me,
ไหนดูสิ โอเค 1 ดาวค่ะ
Standing in the way of our growing partnership.
อันนี้2ดาวค่ะ
You know what that is, right? Yeah.
นะ
ไหนอันนี้ดูสิ ไหนอันไหนกันบ้านที่ทำ
ไม่
หน้าไหนคะ
ดีอ่ะ นี่จบ
I need an MD.
นี่จบ
I found out
อ๋อ อันนี้2ดาวค่ะ
ค่ะอันนี้เหรอคะ
อันนี้1ดาว
อันนี้
2ดาว
Still putting together the pieces on how to bring him down, but it's gonna be soon.
น้อง ดา ป๊าป๊าดู